เป็นเรื่องเฉียดตายบนท้องถนนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ มีรถเครน10 ล้อคุณผู้ชม ขับพุ่งขึ้นมาขวางถนนนะทำให้รถพ่วงที่มาทางตรงเบรกไม่ทันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพครับ
รถใหญ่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 
โอ้โห
โอ้โฮ
นิดเดียวนะฮะ
อื้อฮือ
นี่ถ้าหักหลบไม่ทัน
นั่นน่ะสิ
จะชนกี่คันนะเอาเนี่ยดูสิ
ไม่ แล้วดูนะ เก๋งข้างซ้ายหยุด
นี่
แล้วเดี๋ยวจะมีรถตู้ข้างขวาก็หยุด
ครับแล้วนี่
แต่จังหวะเนี้ย คือมันมีช่องอยู่พอดิบพอดีเลยอะพี่อ๊อฟ
นี่แล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นเห็นไหม
อยู่ตรงกลางเลย
ถ้าไม่หักหลบนะ มอเตอร์ไซค์รถตู้แล้วรถใหญ่จะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
เออ ครับ
นี่เขากรีดร้องกันลั่นรถเลยอะ
ใช่
เป็นวินาทีระทึกนะฮะ รถเครน10 ล้อคันหนึ่งเนี่ยขับมาตามถนนอยู่ดีๆ จู่ๆก็มาจอดขวางถนนแบบนี้
อืม
ทำเอารถที่มาทางตรงทุกคันเบรกหมด แต่ปรากฏมีรถพ่วงคันนี้เขาก็เบรกไม่ทันไง
ครับ
เขาก็มาเร็วเหมือนกัน เอ๊ะมาขวาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
นะฮะ ก็เลยต้องหักหลบกระชั้นชิดกระทันหันนะฮะ เจ้าของรถคันนี้นี่ก็เลยกรีดร้องเลยว่ามันนิดเดียวจริงๆ กลัวจะชนนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เตือนภัย บอกว่าเหตุการณ์นี้อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะก็เอามาเตือนกันระมัดระวังกันรวมไปถึงรถใหญ่
อืม
คิดจะทำอะไรเนี่ยคุณอย่าทำเลย
ใช่
คุณเป็นรถใหญ่อ่ะคุณต้องส่งสัญญาณอะไรหน่อยนะดูหน้าดูหลังก่อน
เออๆ ใช่ครับ นะ มาหักหลบหรือว่ากลับรถแบบกะทันหันแบบนี้มันเสี่ยงมาก ๆ เลย
ครับ